สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพก็กลับมาพบกับท่านทั้งหลายอีกเหมือนเดิมเหมือนเคยนี่ก็คือรายการข่าวทะลุไมค์อ่ะ ล้อมวงเข้ามาครับ ล้อมวงเข้ามา รายการข่าวทะลุไมค์ก็เป็นรายการที่ บอกกล่าวกับท่านทั้งหลายแล้วว่าเป็นรายการของนักข่าวแบกดิน คือเป็นการคุยแบบสบายๆเอาความจริงมาเล่าให้ฟัง และเอาความเห็นในซีกที่กระผมได้แสดงความเห็นอาจจะไม่ถูกใจท่านทั้งหลายหรืออาจจะถูกใจท่านทั้งหลายนี่คือระบอบประชาธิปไตยที่เรามีความเห็นต่างกันได้ ไม่จำเป็นต้องมีความเห็นเหมือนกัน ความเห็นต่างมันเป็นเรื่องที่สดใสและงดงามครับ ทุกสังคมก็ต้องมีอย่างนี้ เป็นเรื่องปกติถ้าเรายึดถือในระบอบประชาธิปไตยแต่ถ้าเรายึดถือในระบอบเผด็จการแน่นอน ความเป็นเผด็จการต้องเป็นใหญ่ เขาก็ยึดความเป็นเผด็จการของเขาเนี่ยเป็นใหญ่ใครเถียงไม่ได้ใครหือไม่ขึ้นว่าอย่างนั้นเถอะแต่นี่เราอยากให้บ้านเมืองเราเป็นประชาธิปไตยหลายท่านเป็นห่วงบ้านเมืองผมเข้าใจ ยังไม่รู้ว่ามันจะไปยังไงจะออกซ้ายออกขวาออกหัวออกก้อย วันนี้เช้าวันจันทร์แล้วครับ เป็นเช้าวันจันทร์ซึ่งตรงกับวันที่30พฤศจิกายน 2563 เป็นวันสุดท้ายของเดือนพฤศจิกา วันพุธที่2ทุกคนก็ใจจดใจจ่อ ว่า บ้านเมือง มันจะพลิกกลับไปยังไงหรือมันจะเดินไปเหมือนเดิมให้เราต้องมาทรมานใจ ถามว่าทำไมทรมานใจก็บ้านเมืองมันเป็นอย่างนี้ พี่น้องประชาชนอยู่กันปกติสุขไหมหวาดผวากันทุกวัน ว่าเฮ้ยจะมีรัฐประหารอีกหรือ ว่าเฮ้ยทำไมเมื่อไหร่จะได้งานทำพี่น้องประชาชนทั้งหลายลูกเต้าทั้งหลายตกงานกันหมด ทำไมมันเป็นอย่างนี้ไปได้นะวันนี้ประเทศไทย กระผมถึงบอกอะครับ ทุกอย่างมีการเปลี่ยนแปลงเกิดมาตั้งอยู่และดับไป เมื่อคืนนี้ได้อ่านเรื่องของนักแสดงชื่อดังซึ่งท่านเนี่ย มาเป็นผู้ว่าการรัฐ เป็นผู้ว่าการรัฐ แคลิฟอร์เนีย คืออาโนนที่เล่นเรื่องไอ้คนเหล็ก อาโนนเป็นไอ้คนเหล็กเนี่ยมาเล่นหนังดังมากแล้วก็มาเป็นผู้ว่าเลือกตั้งได้เป็นผู้ว่า ทุกคนก็สรรเสริญเยินยอ วันหนึ่งท่านหลุดจากผู้ว่าท่านก็กลับไปที่โรงแรม ที่เขาปั้นรูปให้ ไม่เหมือนเดิมครับ วันที่เป็นผู้ว่าเจ้าของโรงแรมต้อนรับว่าจะกลับ ท่านจะมาพักเมื่อไหร่ยินดีต้อนรับแต่วันที่หลุดจากตำแหน่ง วันที่หลุดจากตำแหน่ง เขาบอกว่าถ้าคุณจะมาพักคุณต้องมีมัดจำต้องวางมัดจำตามระเบียบโรงแรม อาโนนพูดว่ายังไงครับ อาโนนชวาเชเนเกอร์ก็บอกว่า จงอย่าเชื่อว่าตำแหน่งของคุณเงินของคุณอำนาจของคุณสติปัญญาของคุณมันจะอยู่กับคุณตลอดไป นี่ก็คือเกิดมาตั้งอยู่และดับไป ผมเตือนสติให้ท่านฟังโดยเฉพาะคนที่ชื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ท่านไม่ต้องไปดิ้นรนอะไรท่านอยู่มาเกือบ7 ปีแล้ว จนเวลานี้บ้านเมือง มันจะดีขึ้น หรือเลวลง มันดีขึ้นไหมล่ะครับถ้าเราปกครองระบอบประชาธิปไตย แต่ที่มันเลวลงมันเป็นสารวันเตี้ยลงเพราะ ประชาธิปไตยของเรามันไม่เต็มใบ ผมไม่บอกครึ่งมันไม่ถึงครึ่งมันแค่25 สตางค์สลึงเดียว มันเป็นรัฐธรรมนูญลวงโลกทุกคนอยากเห็นประชาธิปไตย สดสวยและสดใสด้วยความเป็นประชาธิปไตยสากลเหมือนคณะราษฎร เหมือนกับพี่น้องประชาชนที่เขาไม่ได้ออกมาเขาอยู่ที่บ้านเขานั่งชมรายการข่าวทะลุไมค์ แล้วเขาก็เห็นด้วยที่จะให้บ้านเมืองนี่มีประชาธิปไตยเต็มใบ แต่เวลานี้ทำไมมันไม่ถึงล่ะครับ มันไม่ถึงเพราะก็มีการ รัฐประหารเมื่อปี 2557 แล้วท่านก็ปกครองบ้านเมือง ปกครองบ้านเมืองมา โดยการอ้างว่าของท่านนี่เป็นประชาธิปไตยผมถามสักคำว่าคุณประยุทธ์เป็นนักประชาธิปไตยหรือครับ เป็นนักประชาธิปไตยใช่ไหมครับ แต่เอาละ ท่านจะอยู่ในคราบอะไรผมไม่อยากกล่าวหาท่าน แต่พี่น้องประชาชนคนไทยรู้กันดีครับ รู้กันดี ฉะนั้น ในวันพุธที่2 ธันวาคมที่จะถึงนี้ มันจะออกยังไงก็แล้วแต่ ครับแล้วแต่ศาลรัฐธรรมนูญ ฉะนั้น จะเป็นพวกแช่งหรือพวกชัง หรือเป็นพวกชมก็แล้วแต่ บ้านเมืองมันต้องดำเนินไปอย่างนี้ ไม่ใช่เฉพาะพวกเราที่ห่วงบ้านเมือง ในต่างชาติต่างบ้านต่างเมืองเขาก็ห่วงบ้านเมืองเราเหมือนกัน แม้กระทั่งใน UN สหประชาชาติ หลายประเทศในโลก100 กว่าประเทศที่เขาเป็นสมาชิกอยู่เขาเห็นข่าวคราวในบ้านเมืองเราเขาก็ห่วง ว่าเป็นการริดรอนสิทธิมนุษยชนมากมายก่ายกอง เมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมา สื่อมวลชนต่างชาติสำนักข่าว BBC ได้รายงาน จากประเทศสวีเดน นางแอนลินรัฐมนตรีต่างประเทศของประเทศสวีเดนซึ่งเขาเป็นประเทศประชาธิปไตยสากล เขาสั่งการ ให้สถานทูตติดตามเหตุการณ์ในประเทศไทย เรื่องนี้มันเริ่มต้นในสภาของผู้แทนราษฎรที่ประเทศ สวีเดนครับ มีสสสวีเดนถามรัฐมนตรีตั้งกระทู้ถามรัฐมนตรีแอนลินซึ่งเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศว่าเหตุการณ์ในประเทศไทยเขาเป็นห่วงเด็กๆเป็นห่วงเยาวชน เพราะในกฎบัตรสหประชาชาติมันมีเรื่องนี้ครับ มันมีเรื่อง ที่ไทยเป็นสมาชิกแล้วก็ไปลงนามในสนธิสัญญา สนธิสัญญาว่าด้วยสิทธิมนุษยชนว่าด้วยการละเมิดเด็ก ละเมิดเยาวชน เอาแก๊สน้ำตาไปยิงใส่ บางคนบาดเจ็บบางคนมีปัญหาบางคนโดนอะไรเนี่ยก็เป็นที่รู้กันอยู่ คราวที่แล้วคราวก่อนนู้นก็ โดนปืนโดนกระสุนจึงปืนจริง ไม่ใช่เฉพาะคนไทยที่เป็นห่วงต่างประเทศเขาก็เป็นห่วงสสเขาตั้งกระทู้ถามในสภาสวีเดน รัฐมนตรีต่างประเทศเขาตอบเลย แล้วเขาบอกเขาได้สั่งให้สถานทูตไทย ขอไปสถานทูตสวีเดนในประเทศไทยเนี่ย ติดตามเหตุการณ์ในประเทศไทย ประเทศสวีเดนเนี่ยเขาเป็นประเทศที่ส่งเสริมระบอบประชาธิปไตยเรื่องสิทธิมนุษยชนเนี่ยเขายึดถือเป็นอันดับหนึ่ง เขายึดถือครับ ในการเคารพสิทธิมนุษยชนตามหลักนิติธรรม เขายึดถือเรื่องนี้ เมื่อเขายึดถือเรื่องนี้เห็นประเทศไทยมันมีปัญหาเรื่องนี้ เขาก็เลยไม่ลงนามในสนธิสัญญา ในเรื่องของ GSP ในเรื่องของ การลดเว้นภาษี ซึ่ง เขาทบทวนมาหลายปีแล้วตั้งแต่ปี58พอปฏิวัติรัฐประหารเสร็จ แล้วเป็นยังไง เขาแถลงการเลย23 มิถุนาที่ผ่านมานี่ก็แถลงการเขาทบทวนความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับยุโรป ยกเลิกลงนามความตกลงเรื่อง ทุกเรื่องไม่ใช่เรื่องนี้ทุกเรื่องจนกว่าจะมีรัฐธรรมนูญประชาธิปไตย และเขายุติการพูดคุยการเจรจาระหว่างเจ้าหน้าที่ไทยกับเจ้าหน้าที่ยุโรป ไม่เดินทางมาร่วมกันครับ นี่คือเหตุการณ์ ในหลายประเทศในยุโรป โดยเฉพาะประเทศสวีเดนที่เป็นข่าวเมื่อวันสองวันนี้ ในประเทศสหรัฐอเมริกาไม่ต้องพูดถึงเขาตัด GSP ไป2 ครั้ง ปีนี้ 5-6 หมื่นล้านบาท นี่คือความทุกข์ไม่ใช่ของรัฐบาลอย่างเดียวความทุกข์ของคนไทยซึ่งมันปิดไม่มิด มันปิดไม่มิดข่าวเรื่องนี้ไม่ใช่ fake news ไม่ใช่ข่าวปลอมเป็นข่าวที่แสดงออกทางสื่อทั่วโลกและทั่วประเทศ ทีนี้เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นจริงไม่จริงเป็นไม่เป็นถูกไม่ถูกใช่ไม่ใช่ ขออภัยสลิ่มลอดช่องแตงโมแตงไทยด้วย ท่านรักบ้านท่านไหมท่านรักคนไทยไหมรักเมืองไทยไหม ผมถามท่านสักคำประชาธิปไตยที่ใช้กันอยู่ในรัฐธรรมนูญปี 60 เนี่ยมันเป็นประชาธิปไตยไหม คนไทยเลือกสสในสภา ซึ่งยึดโยงกับประชาชน ก็ต้องเลือกรัฐบาล แต่ประชาชนไม่มีสิทธิ์เลือกรัฐบาล เพราะคสช.ปฏิวัติยึดอำนาจได้ตั้ง250คนของสวมาร่วมกันเลือก คือเขาไม่ได้ยึดโยงกับประชาชน สมาชิกวุฒิสภานี่เราพูดความจริง เมื่อไม่ยึดโยง อำนาจของประชาชนมันก็ไร้ความหมาย ทุกคนอยากเห็นบ้านเมืองดีใช่ไหมครับ พลเอกประยุทธ์ก็มีความปรารถนาดีต่อบ้านเมืองผมเชื่ออย่างนั้น แต่ท่านเดินมาในทางนี้แล้วท่านก็ดันทุลังเดินต่อไป โดยไม่คำนึงว่าเฮ้ยเมื่อเราเดินไม่ได้แล้วเราก็ต้องถอยกลับ ต้องถอยกลับ กลับไปสู่ที่ตั้งที่เป็นระบอบประชาธิปไตย ฉะนั้นเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในวันพุธ วันที่2 ธันวาคมเนี่ยมันออกยังไงเราไม่รู้ผมไม่ใช่ฝ่ายแช่งฝ่ายชักหรือฝ่ายเชียร์ แต่เพียงเอามาวิเคราะห์ให้ฟังกันถ้าสมมุติว่าพลเอกประยุทธ์โดนศาลรัฐธรรมนูญเฉ่งปีสลบคาศาลรัฐธรรมนูญ ถามว่าพรรคพลังประชารัฐแตกไหม ที่กระผมพูดและพาดหัววันนี้คือพรรคแตก แล้วแยกทางหรือพรรคแตกแล้วแหกค่าย ถามว่าสสพรรคพลังประชารัฐเนี่ยรู้ชะตากรรมตัวเองไหมรู้ครับ รู้บางคนยังไม่แน่ใจ แต่ถ้ารู้แล้วเขาก็ต้องคิดเขาเป็นสส ถ้าสิ้นประยุทธ์แล้วจะทำยังไงจะไปพึ่งที่ไหน ทุกคนมารวมกัน ฝนตกขี้หมูไหลคนดีมารวมกันเป็นพรรคพปชร. ในชวน แห่งคลองลัดมายมชวนชูจันทร์ตั้งพรรคนี้ขึ้นมา โดยสืบสายสืบทอดมรดกมาจาก คณะคสช.ทีนี้มาดูวันนี้จะวิเคราะห์จะคุยให้ฟังว่า ถ้าคุณประยุทธ์สิ้นบุญแล้ว พรรคนี้จะไปไหนจะย้ายแยกแตกกันหรือจะสู้ต่อไป เพราะพรรคนี้เกิดขึ้นมาเพราะพลเอกประยุทธ์ ถ้าพลเอกประยุทธ์ไม่ใช่เป็นแคนดิเดตนายก ถามว่า พรรคพลังประชารัฐจะได้ถึง121เสียงไหม พรรคพลังประชารัฐได้อันดับ2นะครับ121เสียง พรรคที่ได้อันดับ1ก็คือพรรคเพื่อไทยนะครับ พรรคเพื่อไทยคือ136เสียง พลังประชารัฐ121เสียงแต่ โดยธรรมเนียมสากลแล้วต้องให้พรรคเสียงข้างมากอย่างพรรคเพื่อไทยเนี่ยเขาจัดตั้งรัฐบาล แต่พรรคเพื่อไทยไม่มีโอกาสจัดตั้งรัฐบาลนี่คือรัฐธรรมนูญเขาดีไซน์เพื่อพวกเขา อย่างที่เขาพูดเขายอมรับความจริง พรรคพลังประชารัฐเนี่ย ตอนนี้เขามีสมาชิก 30,000 กว่าคน คนที่เป็นหัวหน้าพรรคก็คือพลเอกประวิตร พลเอกประวิตร เลขาธิการพรรคก็คือคุณอนุชานาคาศัย ใหม่นะครับของเก่าก็คือคุณอุตตมะและคุณสนธิรัตน์เป็นเลขาอุตตมะเป็นหัวหน้า ช่วงนั้นเป็นช่วงก่อตั้งโดยในชวน ชูจันทร์ตั้งขึ้นมาตั้งพรรคนี้ขึ้นมา แล้วเขาประกาศอุดมการณ์ของพรรค อุดมการณ์ของเขาชัดแจ้ง น่าปรบมือให้เขาประกาศชัดแจ้ง ท่านจะไปเปิดดูใน Google ไปดูในกกต.ได้ทั้งนั้นเขาประกาศไว้ชัดแจ้ง น่าปรบมือให้ซึ่งเขายืนทางนี้จริงๆ เขายืนเสียงสนับสนุนเผด็จการจริงๆเขาบอกว่าอุดมการณ์ของเขาก็คือ กษัตริย์นิยม อนุรักษ์นิยมและทหารนิยม เขาประกาศชัดเจนจริงๆอย่างนี้ปรบมือให้ว่าแม่คุณแน่จริงๆนายแน่ นายแน่จริงๆเขาประกาศชัดเจนครับสีน้ำเงิน สีน้ำเงินเป็นสีประจำพรรคเขา ซึ่ง เมื่อเขาก่อตั้งมาช่วงแรก ก็ฝนตกขี้หมูไหลคนดีก็มาพบกัน มาพบกันยังไง พบกันยังไง ก็ เล่าให้ฟังเลย ส่วนหนึ่งก็ดูดเข้ามาสมาชิก เขาเรียกพลังดูดจำได้ไหม คุณธนาธรเคยเอามาวิพากษ์วิจารณ์พลังดูด ถูกคสช.ฟ้อง มอบอำนาจให้นายทหารพระธรรมนูญไปแจ้งจับว่าเอาข่าวเท็จเข้าไปในคอมพิวเตอร์ คุณธนาธรก็ไปมอบตัว ตำรวจก็ส่งสำนวนไปให้อัยการวันนั้น ผมเดินทางไปดูเหตุการณ์ด้วย ผมเห็น ผมเข้าไปในห้องที่เขาจะส่งมอบสำนวนกัน แล้วก็ออกมายืนคุยกับตำรวจที่ไปส่งมอบสำนวนผมถามว่าเอ้าทำไมระดับสารวัตรไม่มาส่งระดับนายร้อยเขาบอกไม่มีใครอยากมา ผมก็นึกแล้วว่าอ๋อเขาไม่ค่อยเต็มใจจะทำคดีนี้ คือมันดูดยังไง แค่พูดว่าพลังดูดแค่นั้นละโดนฟ้อง ไปมอบตัวเอาสำนวนไปมอบอัยการ อัยการก็ต้องจัดประชุมกัน เสร็จแล้วนัดแล้วนัดอีกยังไม่พร้อมจะฟ้องนัดแล้วนัดอีกจนสุดท้ายก็คืออัยการสั่งไม่ฟ้อง นี่คือขบวนการยุติธรรมที่เชื่อถือได้เชื่อมั่นได้ คือขบวนการยุติธรรม ของตำรวจและอัยการ ผมยังเชื่อมั่นอยู่ครับ เชื่อมั่นอยู่เพราะว่าไอ้คำว่าพลังดูดเนี่ยเราดูดมาจริงไหมสสจากพรรคไทยรักไทยจากเพื่อไทย37คนเนี่ย ดูดมาดูดอะไรใช้อะไรดูดยังไง ผมไม่ต้องอธิบายให้ชัดหรอกครับ ไม่อยากให้มันมีเรื่องมีราวให้มันชัดเพียงแต่ว่าข่าวมันเป็นอย่างนั้นก็เล่าตามข่าวสสพลังดูด อาจจะใช้ดูดเครื่องไดโว่ดูด หรือจะใช้อะไรดูดผมก็ไม่รู้ ผมไม่รู้รู้แล้วผมก็ไม่บอกเอ้าไม่บอกกันแล้วกัน วันนี้ขอไม่บอก37คนครับ มีนักการเมืองท้องถิ่นนี่หลายพวกนะแยกกันเข้ามา อานุภาพของคสช.ที่มาจากการยึดอำนาจ นักการเมืองท้องถิ่นนี่35เขต ได้สสมา35เขต กรุงเทพมหานครนี่5ที่นั่งคุณกรณิตการกนิษฐ์จักรพันธ์พรนิมิตกสิดิต เพชรบุรี เจ้าพ่อเงียบหมดทำให้ พลบุตรสุภาแพ่งหล่นจากเก้าอี้ สมุทรปราการหงอเลยครับอัศวเหมต้องเข้าไปอยู่กับเขาด้วย อยู่กับเขาด้วย แล้วก็เนรมิตให้มาสมุทรปราการมี8เขต8เขตชนะไป7เขต อีก1เขตอนาคตใหม่คว้ามาคือเพื่อนผมคือคุณวุฒินันท์ คุณวุฒินันท์เป็นสมาชิกอบต.นะครับเล็กๆ ที่บางพลีใหญ่ แต่ได้อานุภาพของพรรคอนาคตใหม่ พรรคพลังประชารัฐได้สสหน้าใหม่19คนอย่างเช่นผู้ว่าราชการจังหวัดตรัง ภาคใต้ใครจะชิงประชาธิปัตย์นี่ยาก แต่พลังประชารัฐก็ชิงมาได้ ชิงมาได้ จังหวัดตรังเขตหนึ่งเนี่ยที่ทำให้นายชวนหลีกภัยอายมากเพราะเป็นบ้านของนายชวน แต่คุณนิพัฒน์อดีตผู้ว่านิพัฒน์สิริธรก็คว้าตำแหน่งสสเข้ามาได้ ฉะนั้นฝนตกขี้หมูไหลคนดีมาพบกัน ลากมาจากพลังลากมาจากเพื่อไทยมาจากประชาธิปัตย์มาจากกลุ่มนกหวีดกกปส ก็มารวมกันอยู่ที่นี่ มารวมกันอยู่ที่นี่ คือสสพวกนี้เขาเรียกว่าพวกยิปซีครับแบบหนังฝรั่งเคยดูหนังฝรั่งไหมพวกยิปซี คือชอบอพยพไปเรื่อย ทีนี้มาถึงตอนนี้คุณประยุทธ์จะมีปัญหาวันพุธเนี่ยที่2เนี่ยถ้ามีปัญหาเนี่ย จะเป็นยิปซีอพยพไปไหนอีก ก็ต้องตามดูกัน ต้องตามดูกัน ฉะนั้นการเมืองเนี่ยนะครับมันเป็นของมันอย่างเนี้ย เป็นของมันอย่างนี้ประชาชนรับได้ไหม ยังไงผมก็ขอบคุณยังไงผมก็ชื่นชมน้ำใจของเต้พระรามเจ็ด เต้พระรามเจ็ดบอกเฮ้ยผมไม่เกี่ยวแล้ว ผมถอนตัวออกจากพรรคร่วมรัฐบาลแล้ว ถึงแม้จะมีหนึ่งเสียงไม่มีความหมายคือไม่มีความหมายฮะ เสร็จแล้วคนก็เอากล้วยมาเยาะเย้ยแก ในส่วนหนึ่งผมก็ชื่นชมในการมีอุดมการณ์ถึงคุณเต้เนี่ย จะได้คะแนนเสียงมา 3-4 หมื่น ได้เป็นสส แต่ตัวผมเองได้คะแนนเสียงมา 71,000 ผมถูกโยนทิ้งน้ำ ผมบ่นให้ฟังเป็นประจำแต่ไม่ได้เสียใจเสียอกอะไรเลยครับ แต่ที่พูดมานี่ก็เปรียบให้ฟังว่าขนาดสสเต้เนี่ย มงคลกฤษเนี่ย ถึงจะมีหนึ่งเสียงรู้ว่ารัฐบาลเขาไม่แคร์เขาไม่อะไรแต่แสดงจุดยืนว่า ไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยตั้งแต่คุณประยุทธ์มาเป็น นายกรัฐมนตรี คนตกงานเพิ่มขึ้น รัฐบาลมีแต่กู้เขาอย่างเดียวกู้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 อย่างเดียวครับ เมื่อกู้อย่างเดียวเนี่ย การหาเงิน รัฐบาลไม่มีปัญญาหาเงิน อ้างแต่โควิดเนี่ยผมชื่นชมว่าเขาทำโอเคเขาทำดีเมื่อทำดีผมก็ชื่นชม ชื่นชมไม่ใช่จ้องจะวิพากษ์วิจารณ์เขาทุกอย่างเมื่อเขาทำดี ถึงแม้จะตายไปแค่60แต่คนที่ผูกคอตายกระโดดน้ำตายกินยาตายลมควันด้วยเตาอั้งโล่ตาย 2,600 คนเนี่ย แต่เอาเถอะครับก็ยังชื่นชมอยู่ แต่ในขณะเดียวกันประเทศเพื่อนบ้านเรา ที่ผมยกตัวอย่างประจำคือเวียดนามเนี่ย เขาเปิดประเทศเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ แต่เศรษฐกิจเขาไปโลดเขาบวกนะครับบวก4บวก5แต่ของไทยนี่มันลบเป็น10ถามว่านี่คืออะไร คืออะไรคือกึ๋นของผู้นำประเทศใช่หรือไม่ใช่หรือไม่ เมื่อคุณประยุทธ์ ได้เข้ามาเป็นนายกไม่ใช่ประชาชนเปิดทาง ไม่ใช่ประชาชนเปิดทางเดี๋ยวจะเข้าใจผิดว่าโอ้ยผมมาจากการเลือกตั้งนู่นนี่นั่นผมเป็นแคนดิเดตนายกคนเลือกพลังประชารัฐมาก็ผมบอกแล้วเลือกพลังประชารัฐ121ที่นั่ง เลือกเพื่อไทยใน136ที่นั่ง แล้วท่านบอกว่าท่านมาจากประชาชน เดือนในปี 2557 ท่านมาจากประชาชนไหม ท่านมาไหมที่ท่านมาเป็นนายกคสช.แล้วปีที่แล้วเนี่ยท่านมาจากประชาชน เอาละเอาสมมุติว่าท่านมาจากประชาชนก็ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรสิ่งที่ชื่นชมยินดีผมก็มีให้ ไม่ใช่จ้องจะฟัดอย่างเดียว แต่สิ่งที่ท่านต้องคำนึงก็คือว่าท่านเป็นมาจะ7 ปีแล้ว ท่านทำอะไรมาบ้างท่านรู้สำนึกบ้างไหมว่าท่านทำผิดอะไรมาบ้าง มันต้องรู้เพราะท่านเป็นผู้ใหญ่โตขนาดนี้จนหมาเลียตูดไม่ถึงแล้วไม่ใช่ไม่รู้อะไรเลย มันต้องรู้ว่าบ้านเมืองเวลานี้มีปัญหา มีปัญหาเพราะระบอบประชาธิปไตยในเมื่อเราไม่มีระบอบประชาธิปไตยเนี่ยหรือที่เป็นประชาธิปไตย 100% เนี่ย มันไม่มีทางแล้วครับ ที่ใช้นักลงทุนต่างประเทศเขาเข้ามา แล้วท่านก็ออกมาบ่นกระปอดกระแปด ให้สัมภาษณ์ ว่าผมไม่ต้องการให้ต่างประเทศมองว่า เราเชื่อมั่นไม่ได้ ก็ที่เราเชื่อมั่นเขาเชื่อมั่นเราไม่ได้ก็เพราะอะไรก็เพราะระบอบการปกครองของเราซึ่งมันไม่เต็มร้อย ท่านบอกว่าเราต้องการขยายฐานการผลิต และก็ต้องการให้เขาเนี่ย ที่ปิดโรงงานแล้วไปอยู่เวียดนามอยู่นู่นให้กลับมาใครเขาจะกลับมาแล้วครับ ที่มันมีปัญหาทุกวันนี้ท่านก็บอกว่ามันเพราะคนมาชุมนุมเพราะม็อบเพราะนู่นเพราะนี่ มันเพราะอะไรล่ะครับ ม็อบหรือการชุมนุมเขามีทั่วโลกเขาไม่เดือดร้อนหลายประเทศที่เป็นอารยะสากลเขาก็มีการชุมนุม เขาก็ไม่เห็นมีปัญหา เขาไม่เห็นมีปัญหา แต่ท่านไม่ยอมมองตัวเองท่านไม่มีความจริงใจในการแก้รัฐธรรมนูญ เอาคนดีสุดๆอย่างวิรัชรัตนเศรษฐ์มาเป็นประธาน กรรมาธิการ แล้วท่านก็ไม่ได้คุยกับเด็กๆลูกๆเลยคณะราษฎร ไม่เคยนั่งคุยแต่ท่านบอกว่า อะไรท่านยอมถอย กลุ่มนิสิตนักศึกษาเขาก็ยอมถอย ถ้า บ้านเมืองเป็นประชาธิปไตย 100% เขายังมีภาระอยู่เรื่องนี้ เพราะอนาคตเป็นของพวกเขายังไงล่ะครับ ฉะนั้นสสของพรรครัฐบาลถ้าคิดอย่างเต้คือถอนตัวออกมาคุณกล้าไหมประชาธิปัตย์ถอนตัวออกมาภูมิใจไทยถอนตัวออกมา ถอนออกมาสิครับ แล้วดูการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีแต่ถ้าถอนแล้วมันไม่ดีรู้ว่ามันเปลี่ยนแปลงในทางที่ดี ก็ถอนถ้ามันเปลี่ยนแปลงในทางที่ไม่ดีก็อย่าไปถอน อย่าไปถอนตัว วิธีไหนก็ได้คุณประยุทธ์ไม่ดูดีว่า สมควรแล้วท่านควรจะพักผ่อน ถามว่าคนดีมีไหมในบ้านเมืองนี้มีเยอะ แต่เขาไม่กล้าเขาทำกิจการค้าเขาแหลมขึ้นมาอยากทำงานเพื่อบ้านเมืองเขาก็โดนบีบ โดนบีบ เราพูดความจริงครับ ฉะนั้นในพรรคที่บอกว่าเนี้ยพรรคแตกแล้วแยกทางพรรคแตกแล้วแหกค่ายจะไปอยู่ยังไงก็แล้วแต่สาธุเถอะครับไปที่ชอบที่ชอบ แล้วก็ดูจากนู่นมาเอาจากนู่นมาผสมกันเพื่อสืบทอดเจตนารมณ์ แต่บางพรรคการเมืองเนี่ย เอาผมยกตัวอย่างไม่ได้ไปเชียร์เขาหรอกอนาคตใหม่เนี่ยเขาประกาศเลยครับ เขาไม่รับสสแม้แต่คนเดียว ไม่รับแม้แต่คนเดียวตอนสมัครรับเลือกตั้งเมื่อปีที่แล้ว ไม่มีอดีตสสแม้แต่คนเดียวเป็นโนเนมหมด เป็นคนไม่มีชื่อเสียงเป็นแท็กซี่เป็นคนที่ทำงานโรงงานมีอะไรต่างๆคุณเห็นไหมสสหน้าใหม่ทั้งนั้น เขาก็ได้มาถึง80เสียง87เสียง โดนสูตรพิสดารตัดไป7เสียง เขาได้มา87เสียงพอได้มา87เสียง คุณธนาธรก็ได้ฉายาใหม่เลย บอกว่าเป็นปีศาจตัวใหม่ กลัว กลัวแล้วก็ใช้เทคนิคต่างๆเทคนิคต่างๆ ที่เขาเรียกว่า ตุลาการภิวัตน์ ก็ทำให้พรรคอนาคตใหม่โดนยุบ ทางเดินมันมาอย่างนี้ ท่านทั้งหลายก็เห็นกันอยู่แต่ผมเท้าความให้ฟังวันนี้เพียงเล็กน้อยแต่สิ่งที่จะพูดวันนี้ก็คือ ว่าถ้าคุณประยุทธ์โดนในวันพุธที่2 ธันวาคมเนี่ย แล้ว พรรคนี้จะไปยังไงต่อไป พรรคทหารมีมาในอดีตตั้งแต่สหประชาไทยตั้งแต่มนังคศิลามีมาหมดแต่ไม่เคยมีอยู่ได้ ถามว่าทหารมีดีไหมมีเยอะ อาชีพทหารเป็นอาชีพผู้ทรงเกียรติเป็นอาชีพที่ปราบอริราชศัตรูเป็นอาชีพที่ปกป้องแผ่นดิน แต่ไม่ควรเข้ามาเล่นการเมือง เป็นทหารของชาติครับ ผมเนี่ย ในความในใจผมชื่นชมทหารของชาตินะครับ ชื่นชมทหารของพระราชาชื่นชมทหารที่ทำหน้าที่ปกป้อง อริราชศัตรูในชายแดนเพื่อพี่น้องประชาชนคนไทยแต่เมื่อคุณจะเข้ามาเล่นการเมือง คุณจะต้องเอาอย่างพลเอกชวลิตยงใจยุทธ พลเอกชวลิตไม่ได้อยู่บ้านหลวง ออกมาแล้วอยู่ซอยปิ่นประภาคมอยู่นนทบุรีท่านก็ไต่เต้าของท่านตั้งแต่เสียงพรรคเล็กๆน้อยๆจนได้เสียงขนาดใหญ่ ได้เป็นนายกรัฐมนตรี แล้วผมเคยร่วมงานกับท่าน ผมทราบดีครับว่าขงเบ้งแห่งกองทัพบก ท่านเป็นคนอย่างไร นี่ย้อนอดีตให้ฟังต้องชมเชยครับ ใครที่ทำดีก็ต้องชมเชย พลเอกประยุทธ์ทำดีในเรื่องการปราบโควิดผมก็ต้องชมเชย แต่สิ่งที่ท่านบกพร่องคือการบริหารราชการแผ่นดินอันนี้ต้องมาคุยกัน ต้องมาคุยกันต้องมาบอกกันว่าทั้งหลายทั้งปวงที่ทำให้ประชาชนเดือดร้อน เกือบ7 ปีแล้วครับ เราก็มาลุ้นกันมาดูกันผมไม่ใช่พวกชังผมไม่ใช่พวกเชียร์ผมไม่ใช่พวกแช่ง แต่เป็นคนที่อธิบายให้ท่านฟัง รายการข่าวทะลุไมค์ ท่านที่อยู่เมืองไทยติดตามได้ 5:30 ทุกเช้าถ้าไม่ให้พลาดกดกระดิ่งไว้กดติดตามไว้กด Subscribe และช่วยกันแชร์แชร์แชร์นี่คือรายการที่คนอื่นเขาดูถูกดูแคลนผม ผมยอมรับว่าผมไม่ได้มีราคาอะไรมากมายเป็นรายการข่าวแบกดิต ผมยอมรับอย่างนี้จริงๆ แต่ก็ท่านทั้งหลาย ที่เข้ามาชม ก็เอาละ หลายท่านบอกว่าผมขอบคุณทุกวันขอบคุณบ่อยเลิกขอบคุณต้องขอบคุณครับ มันเป็นนิสัยคนไทยนิสัยของผม ท่านทั้งชอบทั้งเชียร์ทั้งชังทั้งแช่งก็เอาละขอบคุณให้หมดวันนี้เอาละครับขอกราบลาไปก่อนแล้วก็ค่อยว่ากันใหม่ท่านจะชมอยู่ในต่างประเทศในประเทศไทยตามเวลานั้นจะดูตอนกลางวันตอนบ่ายตอนเย็นตอนค่ำเชิญตามสะดวกครับจะคอมเมนต์มายังไงเชิญเลยครับไม่รังเกียจผมอ่านทุกคนอ่านทุกคำและไม่เคยโกรธ ลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ขอให้ท่านโชคดีมีความสุขขอบพระคุณจริงๆสวัสดีครับ